หงส์ดำแรดเทา คำว่า หงส์ดำ Black Swan ถูกนำมาใช้เรียกปรากฏการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะมีผลกระทบรุนแรงมากตัวอย่างเช่นการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในขณะนี้ถือเป็นหงส์ดำของชาวโลก เป็นต้น ในช่วงไม่กี่ปีมานี้คำว่า Black Swan หรือหงส์ดำถูกนำมาใช้อธิบายเหตุการณ์ที่ยากจะคาดการณ์ล่วงหน้าหรือแม้แต่จินตนาการว่าจะเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นหงส์ดำมักมีลักษณะสามอย่างต่อไปนี้ หนึ่ง แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดการณ์ล่วงหน้า สอง ส่งผลกระทบที่รุนแรง สาม คาดการณ์ได้หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว ตัวอย่างเหตุการณ์แบบหงส์ดำที่คนไทยจำกันได้ดีก็เช่นเหตุการณ์สึนามิในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดการณ์ล่วงหน้า ทั้งในแง่ที่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อใด และยากที่จะคาดการณ์ว่าแผ่นดินไหวจะส่งผลให้เกิดสึนามิในจังหวัดชายฝั่งอันดามันของไทย เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เกิดส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเกิดความสูญเสียอย่างประเมินค่าไม่ได้และกว่าจะทำความเข้าใจได้ว่าสึนามิในครั้งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และอันที่จริงแล้ว พอจะคาดการณ์และป้องกันความสูญเสียได้อย่างไรก็หลังจากที่เกิดเหตุไปแล้ว ทั้งนี้เหตุการณ์หงส์ดำอาจเป็นเหตุการณ์ด้านบวกได้ด้วยไม่ใช่แค่ด้านลบเสมอไป เช่นถ้าเราถูกสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งก็ถือเป็นเหตุการณ์หงส์ดำได้เหมือนกัน แต่เหตุการณ์ที่ดีไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกังวลนักเหตุการณ์วิกฤตต่างหากที่เราต้องใส่ใจถึงอย่างนั้น เราต้องแยกแยะด้วยว่าไม่ใช่ทุกวิกฤตจะเป็นเหตุการณ์หงส์ดำยกตัวอย่างเช่นเฮอริเคนในประเทศอเมริกาอาจถือเป็นวิกฤตแต่ไม่ใช่ทุกเฮอริเคนจะเป็นหงส์ดำเพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ แต่เฮอริเคนแคทรีนาถือเป็นเหตุการณ์หงส์ดำเพราะเป็นเฮอริเคนที่รุนแรงและสร้างความเสียหายในระดับที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ดังนั้นแล้วเหตุการณ์หงส์ดำจึงเป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นตัวพลิกสถานการณ์ game changer และส่งผลกระทบต่อผู้คนอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์หงส์ดำมากขึ้น เราอาจต้องมองความเสี่ยงเป็นสเปกตรัมกล่าวคือเราอาจแบ่งความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในสังคมได้เป็นสามแถบหลักๆ คือ หนึ่ง ค่าเสี่ยงที่คาดการณ์ได้ นนหมายถึงความเสี่ยงที่คาดเดาได้ล่วงหน้าและเกิดขึ้นสม่ำเสมอเช่น เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นแทบทุกปี สอง ความเสี่ยงที่รู้ว่ามีแต่คาดการณ์ยาก นนนหมายถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้แต่ยากจะคาดการณ์ความรุนแรงและผลกระทบเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหว สาม ความเสี่ยงที่เราไม่รู้ไม่เห็น นนนหมายถึงความเสี่ยงที่เราไม่เคยจินตนาการถึงและไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้หรือเรียกอีกอย่างว่าเหตุการณ์หงส์ดำ แล้วเหตุการณ์หงส์ดำเกี่ยวอะไรกับนักนโยบาย ถ้าเราไม่สามารถแม้แต่จะคาดการณ์อะไรได้เลยแล้ว เราสามารถทำอะไรได้ การคาดการณ์ไม่ได้เป็นคนละสิ่งกับการทำอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยการตระหนักว่าโลกนี้มีเหตุการณ์หงส์ดำที่อาจเกิดขึ้นได้แม้เราจะคาดการณ์ไม่ได้แต่นั่น ส่งผลให้เรารอบคอบ และเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงเสมอนักนโยบายสามารถใช้แนวคิดหงส์ดำเพื่อขยายขอบเขต จินตนาการเมื่อออกแบบนโยบาย และคิดคำนึงถึงการเตรียมความพร้อมรับมือสิ่ง ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเมื่อถือคติเช่นนี้แล้วนโยบายที่ออกแบบก็จะครอบคลุม และละเอียดละออขึ้น แรดเทาคือปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามกับหงส์ดำ แรดเทาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจหรือใส่ใจ ที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงจังปล่อยปละละเลย จนลุกลามใหญ่โตตัวอย่างเช่นปัญหาขยะล้นเมืองปัญหาโลกร้อนเป็นต้น แรดเทาเมื่อปล่อยไว้นานวันเข้าอาจกลายพันธุ์เป็นหงส์ดำได้ตัวอย่างมีให้เห็นมากมาย เช่นปัญหาของการบินไทย ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานแต่ก็ขาดความจริงจังในการแก้ไขให้ถึงรากเหง้าปล่อยไว้จนลุกลามใหญ่โตจนถึงจุดที่คิดไม่ถึงว่าจะตกต่ำได้ถึงเพียงนี้เป็นต้น ในทางกลับกันผู้นำจีนที่มีประสบการณ์สูงอย่างสีจิ้นผิงมองว่าการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์สะท้อนความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามการค้าครั้งใหม่ที่เข้มข้นกว่าเดิม จึงนับว่าเป็นแรดเทาเกรโนในสายตาจีน เนื่องจากเป็นภัยคุกคามที่มีความเป็นไปได้สูง และจะมีผลกระทบสูงหากใครนิ่งนอนใจแล้วมองข้ามหรือประเมินต่ำไปไม่ใส่ใจ ที่จะเตรียมรับมือกับปัญหาที่มองเห็นอยู่ปล่อยปละละเลยจนปัญหาลุกลามใหญ่โตก็ย่อมจะถูกกระทบอย่างหนักมาก สำหรับจีนการกลับมาของทรัมป์สอง ศูนย์ไม่ใช่สิ่งที่น่าแปลกใจแท้จริงแล้วฝ่ายจีนได้ซุ่มเตรียมการรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากนโยบายแข็งกร้าวของสหรัฐ ที่จะจัดการกับจีนมาโดยตลอดจีน พร้อมสู้กลับและเตรียมแก้เกมนี้อย่างไม่ประมาท บทความนี้จะมาเรียงให้เห็นว่าจีน เตรียมที่จะรับมือกับแรดเทาตัวนี้อย่างไร เริ่มจากประเด็นแรกความหมายของแรดเทาคืออะไรแล้วจีนมาเกี่ยวข้องอย่างไร คำว่าแรดเทาเปรียบเสมือนสถานการณ์ความเสี่ยงบางอย่างที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก และจะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงแต่มักจะถูกมองข้ามหรือมองไม่เห็นสัญญาณความเสี่ยงที่จะเกิดเพราะคิดว่าไม่สำคัญทั้งๆที่เป็นความเสี่ยงที่มองเห็นได้แต่ไม่ได้เตรียมรับมือหรือจัดการมากพออย่างที่ควรจะเป็น การเผชิญหน้ากับแรดเทาเปรียบเสมือนเสมือนการเราพอจะมองเห็นอันตรายจากแรดที่วิ่งพุ่งเข้ามาหาตัวเราอย่างรวดเร็ว แต่เรากลับหาข้ออ้างหรือเหตุผลที่จะไม่ทำอะไรเลยกับสิ่งนี้กว่าเราจะรู้ตัวก็ถูกแรดเทาพุ่งเข้าชนจนเจ็บสาหัสเกิดความเสียหายอย่างหนัก ในกรณีของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้หยิบยกคำว่าแรดเทาหรือเฮยซีหนิวมากล่าวหลายครั้ง มักจะกล่าวเปรียบเปรยคู่กับคำว่าหงส์ดำสีจิ้นผิงมักจะเตือนถึงความเสี่ยงอย่างมากจากปัญหาแรดเทา ดังนั้นจีนจะต้องพร้อมรับมือและจัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น ในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เริ่มทำสงครามการค้ากับจีนในรอบแรก สีจิ้นผิงเคยกล่าวกับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่าจีนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกหลายอย่างที่คาดไม่ถึงและมีปัจจัยภายนอกที่อ่อนไหวและซับซ้อนงานหนักของทุกคนคือการรักษาเสถียรภาพการพัฒนาและการปฏิรูป เราจะต้องเฝ้าระวังอย่างสุดชีวิตเพื่อคอยจับตา หงส์ดำ ภัยมืดที่มองไม่เห็นและมุ่งสกัด แรดเทา ภัยคุกคามที่มีความเป็นไปได้สูง สำหรับจีนสงครามการค้าในยุคทรัมป์จึงเปรียบเสมือนแรดเทาสีจิ้นผิงย้ำกับทุกฝ่ายว่า อย่าชะล่าใจ และต้องเร่งควบคุมความเสี่ยงอย่างเต็มที่ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจแนวคิดหลักทฤษฎีและเทคโนโลยี หลังจากนั้นสีจิ้นผิงก็มีการหยิบยกคำว่าแรดเทามากล่าวถึงอีกหลายครั้งในหลายวาระเช่น ในการประชุมสภาประชาชนปี สองพันสิบเก้า การกล่าวสุนทรพจน์วันขึ้นปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบ และช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้น ในมุมมองของจีนแรดเทาน่าจะดุดันมากขึ้น ในยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ เห็นได้จากนโยบายแข็งกร้าวของทรัมป์ และการตั้งทีมงานสายเหี่ยวมารับตำแหน่งสำคัญต่างๆ ในรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ จึงคาดว่าน่าจะเกิดสงครามการค้าที่ระอุขึ้นมาอีกครั้งหากทรัมป์ทำตามที่เคยหาเสียงไว้ทั้งการเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนมากถึงร้อยละหกสิบเพื่อลดการขาดดุลการค้ากับจีน และเร่งการแยกขั้วตัดขาดห่วงโซ่การผลิตจากจีน รวมไปถึงการเพิ่มมาตรการกีดกันอื่นๆ เพื่อจำกัดจีนในการเข้าถึงตลาดสหรัฐเป็นต้น ทั้งหมดนี้ล้วนส่งสัญญาณถึงภัยคุกคามของแรดเทาในสายตาจีน ประเด็นที่สองแล้วจีนจะสู้กลับหรือแก้เกมทรัมป์ สองจุดศูนย์ อย่างไร แน่นอนว่าจีนจะไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยจีนไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำเพียงฝ่ายเดียวแม้ว่าจีน อาจจะใช้ไม้อ่อนเริ่มจากการพูดคุย เจรจากับทรัมป์แลกเปลี่ยนผลประโยชน์และหาทางประนีประนอม ซึ่งย่อมจะดีกว่าการต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างไรก็ดี หากสหรัฐยังยืนยันที่จะมีท่าทีแข็งกร้าว และจะขึ้นภาษีกับสินค้าจีนตามคำขู่ฝ่ายจีน ก็พร้อมจะสู้กลับจุดแข็งของจีนคือการมีพลังซื้อมหาศาลเป็นอาวุธที่ทรงพลัง หากรัฐบาลทรัมป์ทำสงครามการค้ากับจีนอีกครั้งฝ่ายจีน ก็พร้อมที่จะปล่อยหมัดสวนกลับด้วยวิธีการและรูปแบบต่างๆ รวมทั้งการตอบโต้ทางการค้าหรือที่เรียกว่า Trade Retaliation ด้วยการเพิ่มกำแพงภาษีหรือจำกัดโควต้าสินค้าที่จีนเคยนำเข้าจำนวนมากจากสหรัฐ เช่นถั่วเหลืองสหรัฐต้ององค์พึ่งพาจีน ที่เป็นผู้นำเข้าถั่วเหลืองมากที่สุดในโลก สัดส่วนสูงถึงร้อยละ หกสิบถึงหกสิบสาม ของการนำเข้าถั่วเหลืองของโลก จีนจึงเป็นตลาดส่งออกถั่วเหลืองที่สำคัญของสหรัฐ หากจีนประกาศตอบโต้ด้วยการไม่ซื้อหรือเพิ่มมาตรการกีดกันถั่วเหลืองจากสหรัฐทำให้ สหรัฐส่งออกไปจีนได้น้อยลงย่อมจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของผู้ผลิตถั่วเหลืองจำนวนมากในสหรัฐว่ากันว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มฐานเสียงสำคัญของทรัมป์ที่อาศัยอยู่ในมลรัฐตอนกลาง มิดเวสต์ และเป็นแหล่งผลิตถั่วเหลืองสำคัญจนถูกเรียกกันว่า Soybean Belt อีกประเด็นสำคัญคือจีนแก้เกมเพื่อลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐ ด้วยกลยุทธ์กระจายความเสี่ยง Diversification Strategy เร่งกระจายส่งออกไปตลาดใหม่ๆในโลกขั้วใต้ Global South จนสำเร็จ โบราณเรียกหงส์ดำ ว่า อุบาทพยายมส่งผลมนุษย์และสรรพสัตว์ให้ต้องโทษด้วยเพศภัยต่างๆฆ่าชีวิตเป็นหมู่เหล่าเช่นภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวพายุยักษ์ย้ายพัดถล่มโรคระบาดไฟไหม้ใหญ่สงครามอาวุธเคมี อาวุธชีวภาพและอาวุธเชื้อโรคกลายพันธุ์ แรดเทา อุบาทพระอินทร์ ก่อนเกิดเหตุจะมีแสงสีรุ้งปรากฏคลุมท้องฟ้า ในโบราณคือฟ้าผ่าแผ่นดินผ่าประตูและปราสาทราชวังผ่าต้นไม้ศาลเทพารักษ์โรงม้าโรงช้างพระเจ้าแผ่นดินทรงเห็นแสงอินทรธนูสายรุ้ง ในเวลากลางคืน มนุษย์ปัจจุบันนี้จึงเป็นไปด้วยอำนาจแห่งบาป โดยเฉพาะฝั่งโลกเหนือกับฝั่งโลกใต้มารส่งผังสงครามมาประหัตประหารกันเอาชนะกันและกันเรียกว่า พี อาร์ โอ เอ็กซ์ วาย War สงครามพอร็อกซี่เป็นความขัดแย้งทางอาวุธระหว่างสองรัฐ หรือผู้ที่ไม่ใช่รัฐซึ่งกระทำการยุยงหรือในนามของฝ่ายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงในสงครามเพื่อให้เกิดความขัดแย้งในการพิจารณาสงคราม proxy จะต้องมีความสัมพันธ์โดยตรงและระยะยาวระหว่างนักแสดงภายนอกคือผู้สนับสนุนและคู่สงครามที่เกี่ยวข้องความสัมพันธ์ดังกล่าวมักจะใช้รูปแบบของเงินทุนการฝึกทหาร อาวุธสงครามการก่อวินาศกรรมการก่อการร้ายหรือรูปแบบอื่นๆของความช่วยเหลือด้านวัตถุซึ่งช่วยให้คู่สงครามในการสนับสนุนความพยายามทำสงครามกัน เครื่องของฝ่ายบาปที่เข้ามาเป็นเครื่องใหม่ส่งผังมาสู่ผู้นำประเทศ ให้นำความวิบัติสู่โลกยุคใหม่เป็นมหาวิบัติสู่สงครามจะทำสงครามที่ใช้ทำลายล้างด้วยอาวุธเลเซอร์พิสัยไกลเครื่อง เอ ช ดี คลื่นเสียงป่วนการสื่อสาร ทำสงครามด้วยชีวภาพจากการแพร่กระจายของไวรัสที่ทำให้กลายพันธุ์สู่อาณาจักรทั้งสองฝั่ง อันมีฝั่งโลกเหนือและโลกใต้ทำให้ชาวโลกต้องด้วยภัยวิบัติซึ่งต่างฝ่ายต่างเอาชนะซึ่งกันและกันแม้แต่ชีวิตและความตายการเกิดการตายมุ่งแต่ว่าพวกเขาพวกเรา อีกทั้งสงครามภัยเศรษฐกิจที่ทำความวิบัติในเศรษฐกิจธุรกิจการเงินและการงานส่งผลให้เกิดข้าวยากหมากแพงเงินไร้ค่าผู้คนตกงานเป็นจำนวนมากไร้ที่อยู่อาศัย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะถูกบาปศักดิ์สิทธิ์มาลงโทษบาปที่สั่งสมมาจากความเป็นมหาอำนาจ และการเงินความเป็นใหญ่ที่อยู่ในกลางดำ ทำให้ผู้นำประเทศลัทธิ ผลประโยชน์เป็นไปด้วยความเห็นที่ผิดช่วงชิงอำนาจแยกชาติ แยกศาสนายุยงชนชาติให้แตกแยก ทำสงครามแย่งชิงดินแดนเพื่อการค้าอาวุธสงครามเพื่ออำนาจและเพื่อเงิน เมื่อถึงการบาปศักดิ์สิทธิ์ส่งผล ฝ่ายมารก็ส่งผังทำลายมายังมนุษย์ ให้ต้องโทษด้วยอุบาทที่ส่งผลมนุษย์และสรรพสัตว์ให้ต้องโทษด้วยเพศภัยต่างๆฆ่าชีวิตเป็นหมู่เหล่าเช่นภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวพายุยักษ์ย้ายพัดถล่มโรคระบาดไฟไหม้ใหญ่ขีปนาวุธสงครามอาวุธร้ายอาวุธเคมีอาวุธชีวภาพและอาวุธเชื้อโรคกลายพันธุ์ ส่งกรรมต่อกรรม เหตุต่อเหตุ อายตนะต่ออายตนะเหล่านี้ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้กัน เหล่านี้เป็นความทุกข์ยากของมวลมนุษยชาติและสัตว์โลกปัจจุบันนี้ วิชาตอนนี้ให้เก็บฐานทัพที่กลางดำทำไว้ด้วยกันเขาเอากรรมของมนุษย์คนนั้นผู้นำความวิบัติเขาซ้อนด้วยวิชาเพื่อรักษาอำนาจสิทธิ์และความสำเร็จของกรรมเพื่อจะรักษาความเฉียบขาดของกลางดำจะได้กลัวอำนาจไม่กล้าขวางกั้นไม่กล้าสู้รบแม้จะเกิดแก่เจ็บตายไขขึ้นไขลงย่อมไปนอไปเพราะกรรมกรรมนั้นจะรักษาหล่อเลี้ยงส่งไว้ซึ่งอำนาจเมื่อเขาทำฐานทัพสำเร็จแล้วก็ตั้งแผนผังชีวิตของมนุษย์และสัตว์ให้เป็นไปตามแผนผังเดิม ถ้าเป็นฝ่ายสมาธิเขาก็สอดกรรมของเขาเข้ามาซ้อนในกรรมของเราเพื่อขั้นต้นธาตุฝ่ายสมาธิ ผู้รักษาผู้ปกครองที่จะมาหล่อเลี้ยงรักษาระวังเมื่อเขาสอดเข้ามาซ้อนมาขั้นได้ดึงเข้ามาเป็นเห็นจำคิดรู้เป็นดวงธรรม ที่เป็นกายและเป็นกายทุกกายเรียกว่าเขายึดอำนาจสิทธิ์ในด้านปกครองเมื่อเขายึดอำนาจสิทธิ์ได้แล้วเขาก็นำไปตามฐานทัพของเขาและให้พวกนั้นทำประโยชน์ให้แก่เขาเช่นในการศึกษาการปกครองศาสนา และผู้นำเพราะฝ่ายสมาธิ มีแต่ความสามัคคีพร้อมกันทุกหน้าที่เพื่อความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในด้านการศึกษาปกค รองและผู้นำเพื่อจะให้แตกแยกเขาตัดทั้งฐานทัพและกำลังอำนาจในด้านการศึกษา ศาสนาและการปกครองที่จะเป็นไปโดยความพร้อมเพรียงกันแตกแยกเป็นชั้นวรรณะเป็นชาติศาสนาเป็นประเทศเป็นชาติต่างๆศาสนาต่างๆลัทธิต่างๆเพื่อไว้ทำลายในฝ่ายสมาธิเมื่อมนุษย์แตกแยกกันความเห็นไม่ตรงกันไม่ทำตามกันย่อมทำลายขวางกั้นซึ่งกันและกันเป็นเหตุให้ต่างคนต่างชิงอำนาจเพื่อความเป็นใหญ่มนุษย์เราจึงไม่มีความสุขฝ่ายกลางดำก็ย่อมบีบคั้นทำลายย่อมส่งเข้ามาในพวกของเราเป็นเหตุให้เกิดโรคมากทับทวีเพราะมีฐานทัพสำหรับส่งโรคโดยเฉพาะโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่ ที่กำลังระบาดในปัจจุบันนี้ ให้เก็บฐานทัพสำหรับส่งโรคเก็บฐานทัพสำหรับพวกอุปัทวเหตุยาเสพติดภัยธรรมชาติลงโทษและสงครามเวลานี้เขาใช้อัศนีธาตุกรดด้วยไฟเพื่อกินละลายฝนให้แห้งแล้งเราต้องแก้และเก็บให้หมดแล้ว ใช้อัศนีธาตุกรดส่งน้ำทับทวีธาตุน้ำเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วน้อมเข้าสู่ธาตุดินเพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารสมบูรณ์และแก้ฐานทัพในมนุษย์ทุกคนที่จะได้รับภัยธรรมชาตินี้เราจะแก้ภัยของกลางดำได้ก็ต้องอาศัยบุญบารมีน้อมเข้าไปสู่ต้นธาตุผู้ให้ความเป็นอยู่ที่เป็นอดีตจรบเข้าไปในต้นธาตุผู้เป็นเจ้าของบุญบารมีคำนวณบารมีที่เป็น อดีตที่เป็นของกลางดำอาศัยมากน้อยเท่าไหร่เก็บให้หมดจนถึงบุญบารมีของเราล้วนๆจึงคำนวณไปสู่ต้นธาตุผู้เป็นเจ้าของบุญปัจจุบันแล้วคำนวณในศูนย์กลางของบุญว่ากอลางดำอาศัยขวางกั้นเท่าไหร่เก็บให้หมดแล้วคำนวณเข้าไปจรดในต้นธาตุอนาคตแล้วซ้อนอรู้ตรัสสู้นิโรธมรรคผลนิพพานต่อรู้ต่อตรัสสู้นิโรธมรรคผลนิพพานต่อกล้องงอต่อแว่นต่อยานทุกสีทุกสายทุกวงทุกองค์คำนวณบุญบารมีรัศมีอำนาจสิทธิ์สิทธิ์เฉียบขาดเอาบุญบารมีมาเป็นชีวิตและแผนผังชีวิตเป็นเห็นจำคิดรู้ดวงธรรม ที่เป็นกายทุกกาย และน้อมไปจรดกายหยาบละเอียดเถาชุดชั้นตอนภาคพืชจนไปจรดผู้ให้พืชเจ้าของผู้รักษาพืชผู้ให้ชีวิตเจ้าของชีวิตและผู้นำของสัตว์โลก ให้เป็นไปตามแผนผังที่แท้จริงของฝ่ายสมาธิ และอาราธนาต้นธาตุเข้ารักษาปกครองชีวิตของมนุษย์ให้มีความสุขพร้อมด้วยสมบัติคุณสมบัติศีลธรรมจะได้พ้นจากอำนาจของกลางดำได้